โอ้ย สวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อมิงค่ะเรียนการโรงแรมค่ะ
ชื่อกวางค่ะ เรียนการโรงแรมค่ะ
ในวันอาสาฬหะ และวันเข้าพรรษาปีนี้พวกพี่มีกิจกรรมจะไปทำที่ไหนบ้างครับ
ก็ตอนเช้าจะไปทำบุญค่ะแล้วก็เอ้ยไปตักบาตรแล้วก็จะไปทำบุญด้วยค่ะกับครอบครัว
ก็จะพาครอบครัวไปทำบุญค่ะ แล้วก็ใช้กิจกรรมยามว่างกับครอบครัวค่ะ
ครับจบครับ อาจารย์ครับเนื่องจากวันนี้เป็นวันสำคัญทางศาสนาวันเข้าพรรษาอาจารย์ให้ความสำคัญมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ
ครับสวัสดีครับท่านสาธุชนทุกๆท่านนะครับ ช่วงนี้เป็นเทศกาล ทำบุญเข้าพรรษา เพราะฉะนั้นทุกๆสถาบันการศึกษาไม่ว่าจะเป็นองค์กรของรัฐเอกชน ก็จะร่วมพิธีกรรมสืบสานประเพณีไทยนะครับ ก็คือการหล่อเทียนพรรษาและแห่เทียนพรรษา หนึ่งไตรมาสนี้เป็นวัดสันสิกะฤดู ก็คือฤดูที่พระภิกษุสงฆ์จะต้องจำพรรษา ปฏิบัติศาสนกิจศาสนธรรม ศึกษาพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัด เพราะฉะนั้นเราในฐานะที่เป็นพุทธศาสนิกชน ไม่ว่าจะเป็นอุบาสกอุบาสิกา เราก็คือผู้อุปถัมภ์บำรุงในเรื่องของศาสนกิจนะครับ เราก็ได้วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามก็ได้จัดเทียนพรรษา เราได้ทำพิธีหล่อ และก็แห่เทียนพรรษามาถวายยังอารามวัดดีดวด และก็ได้ตั้งกองทุนบุญญานิธิไว้ที่วัดดีดวดตั้งแต่ปี 2551 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็ได้เงินปีนี้น่าจะเป็น 400,000 ขึ้นนะครับ ท่านอธิการบดีพรวิสุทธิ์มงคลนิตจะกรุณามาเป็นประธานกล่าวคำถวายเทียนพรรษา และกล่าวถวายทุนกองทุนมูลที่เทคโนโลยีสยามไว้ท่ามกลางสงฆ์ในพระอุโบสถ ก็ขอ อนุโมทนาบุญกับท่านสาธุชนทุกๆท่านด้วยครับ เทศกาลเข้าพรรษา 1 ปีมี 1 ครั้งมาช่วยกันทำความดีเพื่อชำระจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์ครับ ขอบคุณครับ
ครับ